แต่งบ้านในคำขอกันจ้ะ ก็คือแต่งบ้านในการคำขอนั่นเอง แต่ว่าเราลืมอันนึงจ้ะ ลืมอันนี้ไปได้ ก็คือใครจะทำตามก็ทำตามได้เลยจ้ะ ในปี 2025 นะจ๊ะ แต่ว่าฉันอาจยังทำเป็นเด็กอยู่ได้ ตรงนี้ไปที่กวาดชื้นก็กวาดสิ ก็ปกตินะ คือเราเป็นนักแต่งบ้านอวตารเวิลด์มือใหม่เนาะ ก็เลย ใครเป็นนักแต่งบ้านมืออวตารเวิลด์มือใหม่ไหมจ๊ะ ทะเลคนหนึ่งนะจ๊ะ แต่งบ้านอะไรไม่เคยสวย แต่ว่าเฉพาะบ้านหลังนี้เนี่ยแต่งสวยมาก บางอันก็จัดเต็ม บางอันก็ไม่จัดเต็ม เอ๊ะ แกหายไปเลย เห็นไหมอ่ะ ทำติดกันไม่ได้อ่ะ คือทำแบบเนี้ยได้อย่างเดียว เวลาล้างจานก็คือต้องเปิดตรงนี้ค่ะ คือเวลาที่ใส่สีผสมอาหารก็ต้อง ทำไมไอ้นี่มันชอบมากวนวะ มาอยู่ตรงนี้มั้ง เอ้ย ก็คือเราอะ เอ้ย ลืมไปได้ แก ก็คือปิด ก็คือแล้วมันเอาติดกันไม่ได้อะ ก็คือเราอะเอาแยกกันแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าคนมันขี้เกียจแยกอะ ก็เลยต้องเอาเรียงกันแบบนี้ไป เนาะ เรียงแบบนี้แหละได้ดี คือว่าสไตล์มาริเมามั้ง จะทำได้ เอะ ฉันคิดว่ากล่องนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอเค ปิด เอ๊ะ ทำไมมีแค่นี้ อ๋อ ก็เรายังใส่ยังไม่เยอะไงล่ะ ก็ปกติ เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ มันก็ไม่ปกติแล้วสิ ชุดตัวนี้ก็มาวางไว้ เพราะว่ามันเป็นชุดเปลี่ยนตัวไงล่ะ ตรงนี้เป็นที่ตีแป้ง โอ้ย ที่ล้างมือ ฟองสบู่อะไรต่างๆ เนี่ย เฮ้ย จบก่อนแค่นี้